ถ้วยบ่แม่นน้อยๆเด้อทีนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มากินมาม่าค่ะทุกคน ต้มมาม่า บ่แม่นน้อยๆเลย ใส่ลูกชิ้น ใส่กุ้งเนาะค่ะเนาะ ใส่ผักลงไปค่ะ <laughs> เต็มจานใหญ่เลยค่ะทุกคน บ่แม่นจานเนาะค่ะเนาะ ชามค่ะทุกคน <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกล ยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ คือสิมีแฮงค่ะ นอนดึกเนาะค่ะเนาะ เป็นสีบ่ซื่นบ่ส่วงค่ะทุกคนค่ะ คันว่ากาแฟก็กินนำเขาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ นัวมาก บ่แม่นน้อยๆเลย ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ เริ่มมีแดดออก มันสิร้อนๆอยู่ค่ะ เพ็ญก็เลยมานั่งอยู่ครัวเราเนาะค่ะเนาะ เปิดพัดลมนี่แหละค่ะ เนื่องจากว่าครัวยายเพ็ญน่ะแดดส่องค่ะ ถ้าเป็นเวลานี้แดดส่องเนาะค่ะเนาะ โดนๆกินก็แซ่บอยู่เนาะ มีแฮงค่ะ มาม่า รส พะโล้เป็ดค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญเนาะ บีบบักนาวใส่นำเนาะค่ะเนาะ ปรุงรสใหม่นะคะ บีบบักนาวแล้วใส่เพิ่มพริกป่นหน่วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มีแฮง มีแฮง ใครอยู่ยายเพ็ญน่ะ เฮ็ดกิน มื้อนี้เราบ่ไปส่องครัวยายเพ็ญ <laughs> หมู่บ้าน กินน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ มันฟุ้งกระจายไปทั่วบ้านเลยค่ะทุกคน หมู่บ้าน <laughs> บ่รู้ว่าบรรยากาศทางอื่นเป็นจั่งใดเนาะค่ะ มื้อนี้ดีกว่ามื้อวานเนาะค่ะเนาะ ขณะนี้มีแดดค่ะ พอแดดมาก็เริ่มร้อนทันทีเลยค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศก็เปลี่ยนทันทีเลย นัวนัวนัว มีแฮงเลยทีนี้ยายเพ็ญ โอ้ย ยายเพ็ญมีแฮง ยายเพ็ญต้มเส้น โดนเติบเหมือนทุกคนค่ะ มันสินุ่มมากเนาะ นัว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  หลายคนก็สิว่ายายเพ็ญคือนอนว่านอนดึกว่าติ เนื่องจากว่ายายเพ็ญเฮ็ดช่องเนาะค่ะเนาะค่ะ เฮ็ดช่องเพจนี่แหละค่ะ ไลฟ์สดนำค่ะ ยายเพ็ญ เริ่มไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงแลงเนาะค่ะเนาะ 6 โมง 20 จังซี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะเด้อ หาเทื่อยายเพ็ญผ่านเนาะค่ะเนาะ หาเทื่อมีโฆษณาเข้าแล้วค่ะ เป็นการหาเงินอีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะดูแลแม่ แล้วก็ทุกคนค่ะ แม่กับน้องเนาะ ว้า แซ่บหลาย โดนๆ ยายเพ็ญจะได้กินมาม่าต้มแบบรสชาติแบบรสแซ่บ ถืกอกถืกใจแบบนี้นะคะ โดนๆ เนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนก็ต้มอยู่ดอกค่ะ เฮาก็ปรุงเครื่องอยู่ดอก แต่ว่ามันรสชาติมันบ่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ ตะกี้ต้มก็ว่าแซ่บ แซ่บของตะกี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ชุดนี้ก็คือแซ่บกว่าเนาะค่ะเนาะ อร่อยนัว รู้สึกว่าเราสิไปอยู่หน้าโรงรถ มันบ่อยู่ซื่อดอก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จั่งเห็นนั่นแหละค่ะ มื้อนี้ก็ไปตัดต้นเฟียงฟ้าออก ยาวเนี่ยบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ยอมรับว่าฝรั่งค่อนข้างที่จะมักความสะอาดเรียบร้อยจั่งซี้นะคะทุกคนค่ะ เป็นระเบียบ หมดจาน สองห่อ <laughs> สองห่อเลยค่ะทุกคน บ่แม่นห่อเดียวเนาะค่ะเนาะ สองห่อ แซ่บฮอดน้ำ คักแน่เลยยายเพ็ญ มาม่าหมดชามหนึ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> ลืมน้ำเลยบัดนี้ยายเพ็ญ ยายเพ็ญมาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ กับนี่แหละค่ะ เมนูต้มมาม่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ค่ะ มีแฮงค่ะทุกคนค่ะ ซดร้อนๆเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ